สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาเจกเล่นใหญ่เลยนะครับ กับรายการเปิดกล่องดู วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกแล้วนะ ก็วันนี้จะเป็นรีวิวเจ้านี่ฮะถ้าอ่านชื่อตามในหนังนะที่เขาพากย์นะ ก็จะเป็น Giganotosaurus นะครับผมแต่สมัยก่อนผมจะอ่านว่า Giganotosaurus นะ ก็แล้วแต่ครับอ่านอะไรก็ได้นะ ภาษาอังกฤษมันดิ้นได้นะครับ ไม่มีตายตัวนะครับผมก็นี่ฮะอันนี้จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะ ก็คือเป็นเวอร์ชันที่ดีไซน์ตามแบบฉบับของ Jurassic World Dominion นั่นเองนะครับผม ตัวนี้จะมีออกมาเป็น สองท่านะ แล้วก็เป็นรุ่นธรรมดากับรุ่น deluxe นะครับ อันนี้ผมเอาตัวเป็นท่าอ้าปากมานะ จะเป็น พี วี ซี นะวัสดุ แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นเรซินนะครับ จะเป็นแบบยืนขึ้นมาสง่านะตอนนั้นจะเป็นเวอร์ชันหุบปากนะครับผม ตัวนี้ผมก็ตามซื้อมือสองมานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ pre มือหนึ่งไว้นะ มือสองก็แล้วก็เป็นรุ่นธรรมดานะครับ จะไม่มีฐานนะ ถ้าเป็นรุ่น ดี เอ็กซ์ รุ่นพิเศษนี่เขาจะมีฐานมาด้วย อันนี้จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับ ก็คือจะไม่มีฐานแถมมาให้นะครับผมอ่ะก็มาดูกล่องก่อนครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็นฐานหมุนนะ นี่ครับข้างหน้าเขาก็เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี่เขาจะเป็นเวอร์ art เป็น art digital paint มาอย่างนี้เลยนะครับ จะไม่ได้เป็นขาวดำแบบกล่องสมัยก่อนนะของ Nanmu นะ อันนี้นี่ครับเขาก็จะเป็นอย่างนี้มาเลยนะ ก็จะเป็นรูป Giganotosaurus นั่นเองนะครับนี่ด้านข้างเป็นสีเทานะครับ มีด้านหลังนี่ก็จะมีรูปเหมือนกันนะครับโหยังสวยเลยนะ กล่องเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ ใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่สำหรับผมก็ชอบคนละแนวนะสำหรับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ กับเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นดีไซน์กล่องเนี้ยเขาจะเป็นคนละแนวกันนะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยครับอ๋อนี่ครับ เดี๋ยวกล่องออกก่อน นี่เขาจะมีการ์ดมานะครับนี่ครับ Giganotosaurus นะครับอ่ะการ์ดเดี๋ยวค่อยมาดู นี่ก่อน นี่เปิดออกมา นี่เขาก็จะมีโฟมโฟมดำนะครับ กันเอาไว้นะ นี่ครับ โอ้โห ก็จะมีซองพลาสติกใสนะครับ เดี๋ยวโฟมดำลงข้างล่างก่อนซองพลาสติกใสเป็นธรรมดาของ Nanmu นะครับ
Okay.
อืมโฟมดำกันกระแทกไว้นะค่อยๆดึงออกมาครับ นี่ครับอือหือ อ่ะออกทางนี้ โอ้โห อย่างสวยเลยครับ นี่ครับ อืม โอ้โห อือหือนี่ครับ โอ้โห ยังสวยเลย Giganotosaurus นะครับ นี่ครับ อ่ะมาดูการ์ดกันก่อนนะครับ นี่อ่ะด้านหน้าครับก็ นี่เป็น digital paint ครับ สวยงามครับ เป็นกิกาโนอยู่ในป่านะ Giganotosaurus นะครับ อยู่ในป่า โอ้โห paint ได้สวยงามเลยครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นเหมือนเดิมครับ เป็น drawing นะ drawing หรือสเกตขาวดำนะครับ เนี่ย เป็นลายเส้นนะครับ ก็แล้วเป็นภาษาจีนคำอธิบายอะไรเงี้ย ก็ สวยงามครับ แล้วก็เอาที่ดูก็น่าจะเหมือน ตัวอื่นๆนะ ก็คือเหมือนจะมีการ์ดสองใบนะครับด้านในแต่คงผมคงไม่ได้แกะออกมานะ เพราะมันซีลซองไว้อยู่นะครับ ซองใสเนี่ยคงไม่ได้แกะออกมานะครับผม เอาโอเคครับ การ์ดก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเนี่ย วัดขนาดก่อนแล้วกันครับ เจ้า Giganotosaurus นะครับ นี่ นี่ก็ออกมาจากฐานหมุนครับ นี่ อาหารทางนี้ดีกว่า อันนี้กิกาโนเขาจะเอี้ยวตัวหน่อยนะ เนี่ย เอี้ยวตัวหันไปทางขวานะครับ ขวาของเขานะ เนี่ย หันทางขวาหางเขาก็หันไปทางขวาเหมือนกันนะครับ ก็คืองอหางอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยววัดจาก ปลายปากตรงนี้ครับ ปลายปากนะครับ ถึง ถึงปลายหางตรงนี้นะครับ เอายังไง เอาอย่างนี้ดีกว่า หันทางผมก่อนนะ จะได้มองเห็นนะครับ นี่ครับ ถ้าตัดตรงมาตรงนี้ก็ประมาณ สี่สิบเซนนะ สี่สิบเซน อ่ะ เดี๋ยวลองล็อกไปก่อน
Okay.
ประมาณ สี่สิบเซนนะครับ หรือ สิบหกนิ้วนะ โดยประมาณ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ความยาวนะ นี่ครับ จากปลายหางนะครับ ถึงปลายปากนะครับ ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ ก็ประมาณเนี่ย สิบหกเซนนะครับ นี่ เอ้ย สี่สิบเซนนะ ไม่สิบหกเซน สิบหกนิ้วนะ ประมาณสี่สิบเซนนี่ เนี่ยโดยประมาณนะ นี่ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ความสูงนะครับ ความความสูงเนี่ยครับ ล็อกไว้ก่อน อันไหนสูงกว่ากันนะ ตรงคิ้วหัวตาหรือว่าตรงหลังของเขานะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนครับ ก็น่าตรงหัวตาหัวคิ้วเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี่ครับ ล็อกไป เจ็ดนิ้วหรือว่าสิบแปดเซนนะเนี่ยครับโดยประมาณนะ เออเจ็ดนิ้วสิบแปดเซน นี่ครับมาดู detail นะครับนี่โอ้โหท่าก็สวยงามนะเป็นการเอี้ยวตัวนะครับนี่ เนี่ยดูหัวก่อนแล้วกันครับนี่ ช่วงหัวครับนี่ก็จะเป็นเกรดนะครับโอ้โหเกรดเป็นเกรดเลยนะครับ อย่างสวยเลยครับเนี่ยดูฟันฟัน ฟันของเขาก็สวยนะนี่เป็นมาตรฐานของ Nanmu ครับนี่ด้านในก็มีการลงเป็นผิวมันนะครับ ให้ดูเหมือนน้ำลายเยิ้มอะไรเงี้ย นี่ดูแววตาครับแววตาของเขาก็จะเป็น สีเหลืองๆส้มๆนะครับแล้วก็เป็นขีดนะนี่ โอ้อย่างหน้าอย่างโหดเลยครับ เหมือนมากครับตัวนี้โอ้โหเหมือนในหนังเลยครับ Nanmu นี่ไว้ใจได้ครับ เนี่ยไล่ลงมาครับเกล็ด นี่ครับ เกล็ดสวยงามโอ้โหเหมือนในหนังเลย นี่ครับ ดูแขนเขินครับ โอ้โหตรงเกล็ดนี่ที่เป็นหนูเป็นนูนออกมาเนี่ยก็คือทางเหมือนทางผู้กำกับเขาบอกว่าต้องการที่จะให้ ตัว Giganotosaurus เวลาสู้กับ T-Rex ในหนังอ่ะให้แยกคนคนดูแยกออกนะครับจะได้ ไม่ดูเหมือนกันจนเกินไปนะให้ดูแยกออกนะครับสำหรับกิแกโนกับ T-Rex นะ อืมก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีครับแต่ว่าในในการขุดค้นพบจริงๆหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเจ้ากิแกโนจริงๆนะครับตรงหลังนี่ไม่มีนะหนอกหลังนี่ไม่มีนะครับตรงนี้ด้วยนะตรงหลังคอนี่ก็ไม่มีนะ แต่ตรงตัวหัวนี่ก็คล้ายๆแบบนี้แหละตัวหลักฐานที่เขาค้นพบอ่ะ แต่อันนี้เป็นการเสริมเติมแต่งขึ้นมานะในหนังครับก็ถือว่าออกมาดีไซน์ได้สวยงามนะสำหรับกีแกโนในหนังนะครับผม
Okay.
ถ้าเป็น Nanmu เวอร์ชั่นแรกนะกีแกโนก็เคยออกมาแล้วนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีหนามอันนี้ออกมานะอันนั้นออกมาก่อนที่หนัง Dominion จะเข้านะครับก่อนที่จะมีการสร้างหนังนะครับอันนั้นออกมานานแล้วนะเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็เป็นตามหลักทางวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบจริงๆนะส่วนเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันสองก็คือทำตามหนังเลยนะครับเนี่ยก็สวยงามครับ สำหรับ Giganotosaurus ครับนี่ครับลายการ paint สีก็สวยงามครับโอ้โห paint ออกมาได้สวยเลยครับเนี่ยดูฟัน นี่ สวยงามครับมีการไล่สีด้วยนะนี่ ออกเขียวๆเหลืองๆนะครับเนี่ยตรงขานะ นี่ โอ้โหถึงว่าทำออกมาได้ดีนะครับ มีแซมน้ำตาลด้วยนะส้มๆนะครับนี่ โอ้โหดูหางก็พิ้วเลยครับนี่ สวยงาม นี่สวยงามเลย มา มาดูฝ่าเท้าอ่ะลืมให้ดูครับเนี่ยฝ่าเท้าเขาก็จะมีครับเป็น เป็นตาเนี่ยครับ เป็นปกติทั่วไปนะของ Nanmu ครับตรงอันนี้ก็คือฝ่าเท้าฝั่งขวามือนะครับ เขาจะมีรูสำหรับเดือยนะสำหรับตัวพิเศษนะที่เอาไว้ใส่กับฐานนะครับแต่ตัวนี้ธรรมดาก็ไม่มีนะครับก็มีแค่เดือยรูเฉยๆมานะครับ เนี่ยตัวตรงขาด้านในก็จะมีครับเป็น Nanmu นะครับภาษาจีนนะครับ Made in พี อาร์ ซี นะครับนี่สองพันยี่สิบสองนะครับ
Okay.
สวยงามอ่ะดูท้องมันนะเกล็ดท้องครับก็สวยงามนะนี่ครับ คอเฟอร์นะครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวมาเทียบกับ งานอื่นๆกันบ้าง นี่นะครับก็มาเทียบกับป้าเล็กนะนี่ครับโอ้โหป้าเล็กนี่จะเป็นงานของ W Dragon นะครับเนี่ย ก็จะเป็นเรซินนะตัวนี้ก็จะมีฐานมานะครับแต่เสียดายครับตัวกีกาโนผมไม่ได้ตัวเอาฐานมานะครับ เนี่ยก็เล่นด้วยกันได้นะครับสเกลเดียวกันนะครับโอ้โหสวยงามเลยครับโอ้โหกำลังสู้กับป้าเล็กนะ นี่ครับ อ่ะลองเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่ง นี่ครับกีกาโนกับ T-Rex นะครับ สู้กันนะครับนี่ครับ เท่เลยครับโอ้โห สวยงาม อ่ะอันนี้มาด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นรถของจาด้าครับจะเป็น เบนซ์นะในสเกลหนึ่งต่อสี่สิบสามนะอันนี้ก็เอามาเนียนๆได้นะครับกับหนึ่งต่อสามสิบห้านะนี่ครับเนียนๆได้เลยนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหล่าคนนะครับ ของ Nanmu นะ แต่ตัวกีแกโนนี่ไม่ได้แถมคนแล้วตัวหลังๆก็ไม่ค่อยได้แถมคนแล้วนะครับทำทำ Nanmu นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นด็อกเตอร์เอียนนะครับนี่ด็อกเตอร์เอียน วิ่งถืออันนี้มาครับ วิ่งวิ่งวิ่งปึ๊บ ถือ flare นะครับนี่ครับด็อกเตอร์อลันแกลนด้วยนะครับก็ถือ flare นะครับ นี่ครับมาวิ่งทางนี้ เอาล้มรถเอาใหม่ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ด็อกเตอร์เอลลี่นะครับนี่อันนี้เป็นสมัยหนุ่มๆนะแต่เข้ามาเนียนๆได้นะครับเพราะในหนังเขาเป็น วัยวัยแก่แล้วนะครับ อ่าดรเอลลี่ตรงนี้แล้วกันนี่ครับโอ้โหสวยงาม กำลังสู้กันเลยครับนี่โอ้โห เล่นด้วยกันได้นะครับ นี่ครับสวยงามเลย อ่ะ ก็อย่าลืมนะครับเปิดกล่องดูนะในช่องเล่นใหญ่เลย Channel นะครับพบกับผมอาเจกเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้ผมอาเจกเล่นใหญ่เลยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย